อืมอืมอืมไหนว่าไหนว่า ยายขี่เป็นยังยายขี่เป็นยัง
ไม่ว่ากี่เป็นแล้ว
อ่าไหนว่า
ไปต้องไหนละบาท
อาขี่เอาขี่ ไปไป
บางนี่มันหลุด มันขึ้นยาก เดี๋ยว
อ่า ขี่ได้บ่อ่ะ เดี๋ยวยายอีกอีกสักรอบกัน แล้วหน่อยยายพาไปแล้วนะมาไปมาไป มายายฝึกอีกสักรอบก่อน เดี๋ยวพาไปแล้วพาไปแล้ว เออไม่หิวข้าวก็ไม่ได้ว่าหรอกไงว่าพายาย ฝึกรถให้เป็นก่อน เป็นยัง พายายหน่อยมา ขี่ฝึกขี่รถจักรยานไฟฟ้านี่ ไว้ให้เพิ่น นี่ไว้ให้เพิ่นพานี่พาคนขี่ให้นี่ มามาเล่นสวนนี่น่ะเห็นไหมน่ะ ไปเร็วเร็วเร็วแล้วเป็นแล้วมั้งยายอ่ะ ยายน่าจะขี่ได้แล้วมั้งทำไมอ่ะลูกร้องทำไม ร้องทำไม จักรยานไฟฟ้านี่นี่ยายพาขี่ยายขี่ก่อนนี่ ยายจะขี่เป็นจะได้พานาวินมา เล่นสวนได้พานาวินไปซื้อขนมได้ไงลูก หืม นี่ไงยายมาแล้วนะยายมาแล้วนะ เออไปโลด อ่ะขี่ไปเลี้ยวที่เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเบิ้งเนี่ย เออเดี๋ยวพาไปแม่ไม่ได้ตังมา เออไปที่บ้านไปเอา ไปเอาตังก่อนค่อยพาในคนไปซื้อขนมได้ ยายขี่ก่อน ฝึกเลี้ยวในแม่ละเนาะ ตีจูงเลี้ยวอย่างเดียวอยู่ เป็นยัง เอาจูงอีกละ ดูงูหรือเปล่าอย่าไปแย่นะ เออรูเล็กนั่นแหละ รูเล็กนั่นแหละรูงูหรือเปล่า